เนี่ยมันมีเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้ ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีผู้หนึ่งเล่าชื่อว่าโตไทยะมีทรัพย์สินเงินทองหลายเหลือเกินแต่ว่าด้วยความเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวหวงในทรัพย์สินสมบัติตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัขเฝ้าทรัพย์ที่บ้านของเขาเอง เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นก็คือเช้ามื้อหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของโตไทยะเศรษฐี เจ้าลูกสุนัขโตหนึ่งเห่าพระพุทธองค์เป็นการใหญ่เลย ในขณะนั้นพระองค์ก็หันมาทางพระอานนท์เถระ ประสงค์สิแสดงเรื่องสำคัญให้ฟัง เพราะว่าสุนัขโตนั้นมันเห่าบ่เลิกมันเห่าบ่เศร้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตรัสเอิ้นสุนัขนั่นบอกว่าเจ้าเตโตไทยะ เจ้าเห่าเฮ็ดอีหยังว่าซั่น คนรับใช้ของเอ่อลูกเศรษฐีผู้นั้น ได้ยินพระดำรัสทั้งหมดก็เลยนำเรื่องเนี่ยไปรายงานให้สุภมานพลูกชายของโตไทยะพราหมณ์เนี่ยฟัง สุภมานพพอได้ฟังก็โกรธเกลียดย่างมาต่อว่าต่อขานพระพุทธเจ้าเป็นการใหญ่ว่าเป็นหยังมาเอิ่นซื้อพอเอิ่นสุนัขแต่ว่ามาเอิ่นใส่ซื้อพอของเขาน้อยว่าซั่นต่อว่าต่อขานพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตรัสขึ้นบอกว่าเนี่ยถ้าเจ้าบ่เชื่อว่าลูกสุนัขนี่คือโตไทยพราหมณ์พ่อของเจ้าได้กลับบ้านมาเกิดอีหลี ขอให้เจ้าหาอาหารมาเลี้ยงสุนัขให้กินให้อิ่มแล้วก็กระซิบถามใกล้ๆหูมันเด้อ ว่าอีพ่อเจ้าฝังทรัพย์สินเงินทองไว้หม่องใดบ้าง และเจ้านี่สิได้เข้าใจเอง สุภมานพก็เฮ็ดตามโดยเลี้ยงอาหารสุนัขจนอิ่มและก็ได้ประกระซิบถามที่ข้างหูเจ้าสุนัขว่าพ่อเจ้าฝังทรัพย์สินเงินทองไว้หม่องใดบ้าง พอลูกสุนัขได้ฟังจังสันมันก็แล่นไปคุ้ยขี้ดินตามบริเวณหลังบ้านเป็นหลุมๆพอขุดลงไปจะไปพ้อทรัพย์สินเงินทองสิ่งของหลวงหลายทุกหลุมไป สุภมานพเห็นจริงจังสันก็สรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นการใหญ่ตั้งแต่นั้นมาเขาก็บ่ประมาทหาโอกาสในการทำบุญสร้างกุศลอยู่เรื่อยๆนี่ล่ะคนที่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็คือคนประพฤติธรรมนำทรัพย์สินเงินทองมาทำบุญทำทานเพื่อบำรุงจิตใจของตนให้เบิกบานเฮ็ดให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข